The flower. ฉัน
น้องเขามีความตั้งใจมากเลยค่ะ
ดึง ดอก
อันนี้ตามที่คุณยายบอกนะคะว่าน้องมีเวลาน้อยมากหนึ่งเดือนนะคะ
ไม้ ได้ I
เดือนกว่าเตรียมตัวเข้าไปเรียนในห้อง
can
EP นะคะ ซึ่งเป็นฝรั่งสอนเนี่ย
not
ความรู้ด้านภาษาอังกฤษและความสามารถในการพูดน้องคือยังไม่มี
pull
เพราะฉะนั้นคุณยายก็
the flower.
เร่งรัดหรือรวบเข้าไปให้ในหนึ่งวันเนี่ยทำยังไงจะเป็นฟังพูดอ่านเขียน
ฉัน
ให้จบทั้งสี่ทักษะ
ดึง
คุณยายก็มีวิธีง่ายๆก็คือให้นักเรียนเขี้ยนประโยคบอกเล่าคำถามปฏิเสธอย่างละหน้าน้องเขียนทำยังไงน้องจะพูดได้
ดอก ไม ไม่ ได้
เทคนิคของคุณยายก็คือ
I can ride
เขียนอะไร
on buffalo.
ต้องพูดอันนั้นด้วย เพราะว่าในขณะที่ปากพูดเนี่ยมือเขียน ปากพูด หูก็ฟังตนเองได้ยิน แล้วก็ส่งเข้าไปในสมองก็จะจำ เพราะฉะนั้น structure หรือโครงสร้างของประโยคเนี่ย มันจะจำได้ถ้าน้องได้พูดบ่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของคุณครูเลยค่ะ ช่วยให้การพูดภาษาอังกฤษได้รวดเร็วขึ้น จำโครงสร้างได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่สับสนในการใช้คำในประโยคนะคะอ่ะน้องเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วคุณยายจะจะลองสัมภาษณ์ จะลองถามตอบนะคะ เห็นไหมลูก น้องเขาเขียนบ่อยๆ นี่เขาก็จะอ่านคล่องขึ้น เพราะว่าในการเขียนแต่ละประโยคนี่น้องพูดไปด้วยใช่ไหมคะ
I
ตัว
ride
ตนเองพูด หูตนเองก็ได้ยิน หูตนเองได้ยินแล้วก็ส่งเข้าไปในสมอง
I
เห็นไหมคะ
can
จำได้ไหมสุจิปุลิ
not
การสอนที่ดีหรือการเรียนที่ดีนั้นจะต้องครบองค์ประกอบค่ะ
ride on
ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ตาม
a
หรือวิชาใดๆก็ตามจะต้องมี
buffalo.
สุจิปุลิ ฟังพูดอ่านเขียน ตอนนี้น้องฝึกแค่ว่าเขียนประโยค
ฉัน
แล้วก็พูดไปด้วยเพื่อให้จำโครงสร้าง
ขี่
ทีนี้พอน้องจบแล้วนะ
ควาย
เขียนแบบฝึกหัด
ไม่
ทำน้องก็จะคล่องขึ้น
ได้
เสร็จแล้วคุณครูก็จะมาถามตอบน้องนะคะ Have you finished? เสร็จแล้วยังลูก เสร็จแล้วอะตอบสิ Yes, I have.
Yes, I have.
โอเคค่ะ uh, I will ask you the questions. Okay. I ฟังคุณยายชี้ใส่ตนเองนะลูก I will ask ask you some questions ในคำถามเหล่านี้ครูจะถาม ทีนี้คุณยายก็อันนี้ประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ มาดูประโยคคำถาม เราเรียนเรื่อง can คุณยายจะเน้นคำถามบอกเล่าปฏิเสธ แล้วทีนี้ถ้าเป็นคำถามเนี่ย คุณยายจะมีหน้าที่ถามน้อง เห็นไหมคะ ทีนี้คำตอบไม่ได้ยากเลย ยายแค่ประโยคที่เป็นบอกเล่า ยายก็เขียนว่า yes ใส่เข้าไป เป็นการตอบรับ ประโยคที่เป็นปฏิเสธ ยายก็เขียนคำว่า no นักเรียนก็จะตอบว่า no ถ้าเป็นแบบปฏิเสธแล้วก็ตามด้วยประโยคปฏิเสธ เห็นไหมคะง่ายไหมสไตล์คุณยายสอน ถ้าสมมติว่าประโยคมันตอบด้วยตอบรับว่าใช่หรือเออฉันทำได้ ก็จะตอบว่า yes แล้วก็ตามด้วยประโยคบอกเล่า เห็นไหมคะ ง่ายไหมลูกง่ายไหม
นะครับ
อ่าทีนี้คุณยายจะถามนะคะอ่า I will ask you some questions. Okay, before I ask you before I ask you the question, please read the sentences for me. อ่านสิคะ
Can I eat a mango?
ยังออกเสียงไม่ถูกนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะคอมเมนต์เด็กก็คือการออกเสียง ตอนนี้น้องอยู่ปจะขึ้นป ห้าใช่ไหมลูก แสดงว่าน้องยังออกเสียงท้ายคำของประโยคคำถามนี้ผิดอยู่นะคะ คือการออกเสียงท้ายคำประโยคคำถามนี้ต้องตวัดเสียงลงค่ะ เออเออตวัดเสียงขึ้นขอโทษนะคะ อย่างมันจะมีความหมายอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง Can I have Can I eat a mango เห็นไหมคะ Can I eat a mango น้องจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นคำถาม เพราะว่าน้องเคยพูดเสียงธรรมดาว่า mango หรือ coconut ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเสียงน้องว่า ถ้ามันเป็นประโยคคำถาม หนูจะต้องลงท้ายเสียงให้ยกเสียงขึ้นค่ะ หนูลองอ่านใหม่สิคะ อ้าว ฟังลูก mango ก็จะเป็น mango หนูลองพูดสิคะ
Mango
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 อ่าข้อข้อที่สองคำว่าอะไรคะ ข้อที่สองคำว่า
Can
car key ใช่ไหมคะ car key หนูเคยพูดแบบนี้ ถ้ามันมาอยู่ข้างหลังประโยคซึ่งใช้ can ในที่นี้คือ can I borrow ฉันขอยืมกุญแจรถยนต์ได้ไหม เพราะฉะนั้นหนูจะต้องคำว่าได้ไหมนี่หนูต้องตวัดเสียง key ขึ้น หนูจะว่าไงคะลูก Can I Borrow a car key หนูลองพูดสิคะ
Can I
Can I ชี้ไปด้วยค่ะ
Can I
Can I borrow
borrow a car
a car key
key?
เหมือนกับคล้ายๆ ถ้าเราพูดแล้วก็คือ ขี้ขี่ขี้ขี้ขี่ไม้จัตวาน่ะ เสียงไม้จัตวาเข้าใจไหมลูก อ้าวหนูลอง อ้าวข้อต่อไปค่ะ ลองอ่านข้อที่สามสิลูก
Can I have
Can I have
a coconut?
อันนั้นยังเสียงบอกเล่าอยู่ค่ะ ลองถามสิคะ มันจะต้องไม่เป็น nut แล้ว ต้องเป็น
Nut.
ถูกต้องค่ะ โอเคอ่าหนูลองอ่านสิ อ่านในรูปของประโยคคำถาม
Can I have a
Have ออกเสียง have ไหมลูก
have
อ่า
have a
อย่าขึ้นเสียงสูงลูก
coconut?
ถ้าโคโคมันจะ nut ลงทันที หนูต้องเอาโคโคลงมาเป็นโคโคให้ได้ลูก <laughs> ลองนะคะลูก Can I have a coco อะไรคะ coco nut มาดู
Cat Nut.
nut นะ nut nut หนูลองพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ Speak again.
Can I have a
Have อย่า have ลูก
have
have
a
เนี่ย ถ้าโคสูงแล้วมันจะ
coconut?
nut ลงเลย เปลี่ยนโคโคข้างหน้าให้เป็นโคโค
Coconut.
ถูกต้อง เอาอีกครั้งหนึ่ง one more time.
Can I have
Have
a coconut?
อ่ะโอเค ก็ยังดี อ่ะต่อไป number three.
Can I play volleyball?
เสียงลงอยู่ลูก มันเป็น volleyball ต้องเปลี่ยนตัว ball ก็เป็น volley ให้ลองเปลี่ยนใหม่สิลูก Can
Can I play wall
volley ธรรมดา volley
volleyball?
ball
Ball
volleyball
volleyball.
Yes. อ่ะโอเค number four.
Can I sit right here?
Right here. You say it again. Can I sit
Right
right
here.
here?
Here.
Here. หนูลองนั่นสิลูกเอ่อสามัญเอกโทตรีจัตวาสิเลย
Here,
here
here,
here
here,
here
here.
here เห็นไหมตัวนี้แหละที่จะเอาไปพูด เอาหนูลองอีกครั้งหนึ่ง again.
Can I sit right?
Sit มีตัวทีด้วยลูก
Sit right Here.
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 Here, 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 here.
Here.
โอเคอ่ะ Go back to number one again. Number one. Can.
Can I eat mango?
No. Can. One more time.
Can I eat a man
อืมอย่าแมงสูงลูก เปลี่ยนลง
mango?
ใช่ แมง
Go.
go
Go.
mango ถูกต้องค่ะเอา number two อย่าให้ผิดนะคะ
Can I borrow a car key?
ยังก็เป็นคีย์เหมือนเดิมอยู่ Can I borrow a
A car
car?
key?
ใช่ ขี้ขี่ขี้เหมือนมีไม้ ขี่ขี้ขี่ขี้ขี่ขี่ก็ได้ เอาเหมือนไม้จัตวาแต่ว่าตวัดเสียงเป็นเหมือนไม้ตีด้วยนะขี่หนูลองพูดสิขี่
Key.
อ่ะโอเค number four หรือ number three
Can I play
can play ลงเลยลูก
play volleyball? Ball?
Yes, good. Uh, one again. One more time again.
Can I play
Play.
play
อ่า
volley
พยายามเราเคยวอลเสียงสูงก็วอลเล
volleyball?
ก็ยังลงอยู่
Ball
บอลขึ้นฟ้าเลยลูก
ball
บอล
ball.
โอเคอ่า next ต่อไป can
Can I sit
sit เสียง
right right
โอเค right right
here here
มันไม่ขึ้นสูง <laughs> เอาใหม่สิลูก right
Here
เนอะขึ้นไปเลย
right here.
<laughs> เอาใหม่ Can I sit right right อะไรคะลูก
Here.
เอาลองลองขึ้นสิ here
Here.
here here
Here.
หนูเอาตัวนี้ เอาใหม่เอาเอาใหม่ค่ะ Can I sit right
Can I sit right here?
ลองผันสิลูกผันใหม่เห็นไหมคุณ ยายบอกว่าการออกเสียง
Here, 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 here,
อืม
here.
เนี่ย เอาใหม่ here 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 เนี่ยไอตัว here นี่แหละ
Can I, can I sit right
right
here?
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ลูกยังไม่ขึ้น ก็ยังเฮียเฮียเฮียอยู่ยังเป็นตัวนี้ไม่โทรอยู่
Here.
ก็ยังไม่ถูก เอาเอาใหม่สิ
Here. Here.
ใช่ หนูจำว่า ใช่ เอา again again one more time. Can I sit right
Right here?
เหมือนเดิมลูก เอาอีกทีนึง เอาเห็นไหมว่าการออกเสียงประโยคคำถามเนี่ย เสียงท้ายมันยากลูก มันต้องฝึก อ่า อีกครั้งหนึ่งสิ เอาอีกครั้งหนึ่ง Can I sit right
Can I sit
right
here?
หนูผันสิลูก Here, here, here หนูจะลงตัวนี้มันเลยผิดลูก Here, here, here เอาตัวนี้เสียงตรี Here อ่า again, again ค่ะ One more time, one more time, number
Can I sit
right
here?
อีกครั้ง เอามันอยู่นี่เลย Can I sit right here? Can I sit right here?
Can I sit right here?
Here.
Here.
อ่ะโอเค ตามยายดีกว่าเนาะยายจะชี้ให้ดูเนาะ อ่ะเอาเออเอาประโยคคำถามนี้แหละสำคัญ อ่ะอ่านตามคุณยายก่อนค่ะ อ่ะเอาคุณยายจะชี้ตัวสุดท้ายนะ mango ก็จะเป็น mango
Mango.
อ่ะ Can อ่า we read it together? อ่านพร้อมกันค่ะ อ่านด้วยกัน Can I eat a mango? อ่า Can I borrow a car key? อ่า number three.
Can
Can อ่า number two. Can I have a coconut? Number three. Can I play volleyball? Can I sit right here? Can I dance? อันนี้เป็นประโยคที่จบสมบูรณ์ได้ Can I drink some water? อ่าเสียงสูงต่อไป Can I do home ดึง home ลงมาลูก home work. Number eight. Can I buy
A
a pumpkin?
Can
I
I cut
cut
the trees? Can
I
I use your money?
money.
ไม่ใช่ money แล้วนะคะฝึกนะคะลูก
Can
Can
I
I
clean
clean เนี่ย clean house หนูไม่ใส่คำ
house?
article อ่ะ clean the ใส่ the เข้าไปตรงนี้นะ ไม่ใส่ไม่ได้ลูก เพราะ house มันเป็นคำนาม
ใส่ a ได้ไหมครับ
ใส่ the ได้เลยลูก มันมันชี้เฉพาะเจาะจงไงลูกว่าทำสะอาดบ้าน ถ้าสมมุติว่าเป็นหนูใส่ a นี่มันจะเหมือนกับหนูทำสะอาดบ้านทั้งหลังเลยนะคะ อ้าว number number twelve
Can
Can
I
I look at
look at
look at
look
work
at work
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 ทำมือด้วย Can ไหนล่ะ
Can
Can I put on
can put on
a
a shirt?
shirt? Uh, very good. Can I
Can I get
get up
up
at
at seven
seven o'clock?
o'clock?
เสียงสูงนะคะ Can
Can
I sweep
sweep
อันอะไรนี่ลูกหนูเขียนว่า
a
a
table
table table
table?
อ่าต้องอย่าว่า table นะคะ Can I sweep the table? เสียงสูง table อ่ะต่อไปใกล้จะจบแล้วลูก เอาแค่คำถามแล้วก็ให้กลับบ้านเลยค่ะ อ่าข้อต่อไป อะไรลูกไหน table อยู่ไหน อ่ะต่อไปข้อนี้
Can
Can
I
I sell some
sell some beef?
beef?
Can
Can I do some เดี๋ยว some ใช่ไหม something
something?
อ๋ออีกอีกอีกหนึ่งนาที Can I sing a
A song?
song? โอเค
Can
Can I sleep
I sleep here?
here? เสียงสูง Can
I
I take off
take take off the shirt.
the shirt? เห็นไหมไม่ได้ยาก อ่าโอเค ไปฝึกต่อนะลูกนะ เป็นการบ้านนะครับ อ่ะ เก็บเลย โอเค see you tomorrow. Will you come again?
Next time.
Next time, next Monday. Okay, goodbye. Have a good weekend.